เรียนวรรณคดีอย่างไรให้สนุก มีกิจกรรมมาแนะนำอีกแล้วจ้า วันนี้มีกิจกรรมชื่อว่ากิจกรรมตัวละครท่องโลก โดยแอป Quiver เพียงดาวน์โหลดแอป Quiver ไว้ในมือถือสแกนแล้วส่อง ก็มีกิจกรรมที่ว้าวๆแล้วค่ะ ง่ายนิดเดียว เพียงสแกนแล้วส่อง ตัวละครก็จะโผล่ออกมาจากกระดาษแล้วค่ะ กิจกรรมนี้นำมาใช้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทก หลังจากเรียนเนื้อหาจบแล้ว นักเรียนก็วาดตัวละครที่ตัวเองชอบในกระดาษชิ้นงานที่คุณครูแจกให้นะคะ ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็นำมือถือมาส่อง ก็จะได้ภาพตัวละครที่ออกมาท่องโลกแห่งความเป็นจริงแล้วค่ะ Quiver ช่วยทำให้การเรียนวรรณคดีเป็นเรื่องที่สนุก ลองนำไปใช้กันดูนะ